สวัสดีค่ะ พามาชมแปลงผักนะคะ แปลงผักยามเย็นของเรา ยามเย็นเราก็มาเลาะสวนผัก มาจักรยานคู่ใจ มาเลาะสวนผัก โอ้ยฝรั่งต้นนี้ดกมากพี่น้องดูสะออน สะออนฝรั่ง โอ้ ดกมากดกไม้ ดูดูดูดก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 จริง ต้นเล็กๆ ดกมาก โน่นอีกอ่ะ นะ ใกล้จะพร้อมจะห่อแล้วเนี่ย นี่อีกพี่น้อง ดกมากดกไม้เลย ชมสวนชมสวน ฝรั่งเจ๊ตุ่มดกมากนะคะพี่น้อง ดูดูดูนี่ก็ดก ดกมากเลย สวนฝรั่ง เอาพริกค่อยทำไมมันเหลืองเออเลออย่างเงี้ย <laughs> จะตายไม่ตายแหละอย่างเงี้ยพริกค่อยทำไมเป็นอย่างเงี้ย พริกกำลังงามทำไมมันเหลืองเหลืองอย่างเงี้ย พริกกำลังงามทำไมถึงเหลือง พริกค่อยทำไมถึงเหลือง ผักค่อยนะพี่น้องสะระแหน่ก็งามนะเนี่ย สะระแหน่กำลังงาม ยิ่งตัดยิ่งรัดนะสะระแหน่ ผักค่อยผักธรรมชาติ ปลูกกินตามธรรมชาติ เดี๋ยววันหลังจะมาเอาหญ้าออก หอมค่อยกำลังงามด้วยเนี่ย คะน้า คะน้าก็งามหอมก็งาม เอาไม่ได้เอามีดมาตัดกระหล่ำไปลวกเนาะ ผักชีลาวก็งาม พี่น้อง ผักชีลาวกำลังงามนะ โอ้ยงามขนาดกำลังสะออนผักชีลาว ชีลาวค่อยกำลังงาม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ พามาชมสวนผักสวนผักสวนผัก เฮงๆรวยๆปังๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณนะคะ สวนผักดอกไม้กำลังงาม ดอกกวางตุ้ง